คือ ฉันไปโรงพยาบาลมา ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณ
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูควรทำไงดีวะ
เอาอย่างนี้ละกันแก แกลองเอาไปใช้ดูนะ
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
แกเป็นอะไรเนี่ยฉันตกใจหมด
แก ฉันถูกหวยอะ
ฮะจริงเหรอแก แล้วแกได้กี่พันล่ะ
กี่พันอะไรล่ะแก18 ล้าน
ฮะจริงเหรอแก
จริงสิ
ยินดีด้วยนะแก ต่อไปเนี้ยแกก็สบายแล้วสิ แกจะเป็นคุณนายตามที่แกใฝ่ฝันไว้แล้ว แกอย่าลืมฉันนะ
จ้าฉันไม่ลืมแกหรอกเดี๋ยวฉันโทรบอกต่อกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อน ปกติเนี่ย ต่อเขาดีกับแกไหม แล้วทำไมแกต้องดีกับเขาด้วยล่ะ
แน่นอนสิแกต่อเขาดีกับฉันมากเลยนะ
แกแน่ใจเหรอ เป็นสามีภรรยากันอะ ก็เหมือนน้ำกับเรือ เราไม่รู้เลยนะว่าเรือจะล่องออกจากแม่น้ำเมื่อไหร่
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
เอาอย่างนี้ละกันแก แกลองเอาไปใช้ดูนะ สามีฉันมาแล้วฉันกลับก่อนนะ ยังไงอะฉันก็ดีใจกับแกด้วยละกัน
กินไหมเนี่ย
ไม่เอาเอาเลย
อร่อยนะร้านเนี้ยไม่กินจริงเหรอ
ไม่กิน
โอ้ชวนกินดีๆไม่ชอบ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล คุณทำอะไรอยู่เหรอ ฉันกลับมาถึงบ้านแล้วนะ ฉันมีเรื่องจะบอกคุณด้วย
ผมเพิ่งส่งลูกค้าเสร็จอะ คุณมีอะไรเหรอ
คือ ฉันไปโรงพยาบาลมา ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณ แต่ว่า คุณมาดูเองดีกว่านะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมรีบกลับนะ
เฮ้ย รีบไปไหนอ่ะ
พอดีว่าแฟนกูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาน่ะ บอกว่ามีเรื่องจะคุยกับกู กูไปก่อนนะ
อะไรวะ เมื่อวานยังดีๆอยู่เลย ต่อดีกว่า
คุณเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่า
อ่ะคุณดูเองแล้วกัน
นี่คุณ
คุณ ฉันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ ฉันจะทำไงดีอ่ะ ฉันเครียดมากเลยอ่ะคุณ ฉันจะทำยังไงดีล่ะคุณ
หยุดโวยวายก่อน ผมกำลังใช้ความคิดอยู่
แล้วจะเอายังไงต่อล่ะ ฉันยังไม่อยากตายนะคุณ
คุณแน่ใจใช่ไหม ว่าหมอเขาไม่ได้ตรวจผิดอ่ะ
คุณจะบ้าเหรอ นี่มันใบยืนยันจากโรงพยาบาลนะ หมอเขาตรวจไม่ผิดหรอก
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมพาคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลอื่น
ในใบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคุณ คุณจะตอกย้ำฉันอีกทำไมอ่ะ แล้วฉันจะเอายังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวผมจัดการเอง
ต่อ สรุปแฟนมึงเนี่ย เป็นไรวะ
มึงก็ดูเอาเองสิ
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูควรทำไงดีวะ
ต่อ ในใบเนี่ย มันก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าแฟนมึงอ่ะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย โรคนี้นะมันรักษายังไงก็รักษาไม่หายหรอกนะ
ถึงยังไง กูก็ต้องเอาไปรักษา
ต่อ มึงฟังกูให้ดีๆนะ โรคเนี่ย มันรักษายังไงก็รักษาไม่หายหรอก ต่อให้มึงจะรักษาเขาจริงๆก็เถอะยังไงมึงก็ต้องไปหากู้เงินมาอยู่ดี อาชีพอย่างเราเราเนี่ย จะกู้มาได้สักกี่บาทเชียว ถ้ากู้มาได้ก็จะเอาปัญญาที่ไหนไปจ่ายเขาคืนฮะ แค่ทุกวันนี้เนี่ยเงินที่หามาได้ก็ แทบจะไม่เหลือเก็บอยู่แล้ว
พอเถอะพอเถอะ มึงไม่ต้องพูดละ กูขอกลับก่อนนะ วันนี้ กูไม่มีกระจิตกระใจทำงานแล้ววะ
เออ ที่กูพูดเมื่อกี้ อย่าลืมเอาไปคิดดูดีๆนะ
อืม
ไปไหนของเขาเนี่ย ทำไมถึงปิดเครื่องล่ะ จะเป็นอะไรไหมเนี่ย คุณไปไหนมาเนี่ย แล้วคุณปิดเครื่องทำไม แล้วทำไม คุณถึงกลับมาสภาพนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีว่าผมไปรับเจ้าพิเศษมาน่ะ ระหว่างทางกลับบ้านรถมันดันเสีย แถมแบตโทรศัพท์ก็หมดอีก ก็เลย ติดต่อคุณไม่ได้น่ะ ว่าแต่ทำไมคุณยังไม่นอนอ่ะ เดี๋ยวสุขภาพคุณก็แย่ลงกว่านี้หรอก
คุณไม่ต้องดูแลฉันอีกแล้วนะ ฉันไม่ต้องการให้คุณทำอะไรเพื่อฉันไปมากกว่านี้แล้ว ฉันขอโทษ ที่จริงฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอกคุณ ฉันแค่อยากลองใจคุณ ว่าคุณจะทิ้งฉันไปไหม ในวันที่ฉันแย่ที่สุด
คุณจำเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ผมจะรัก ดูแลคุณไปตลอดชีวิต ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณ